พี่จ่าโดนเข้าแล้วครับ โดนเข้าแล้ว
โอ้โหแตนครับ
โดนเข้าแล้ว พี่จ่าโดนเข้าแล้วครับ โดนเข้าแล้ว
โอ้โหแตนครับ
โดนเข้าแล้ว
โอ้ย ลืมดู
โดนกี่แม่ละพี่
นี่ไงนี่ 4-5 แม่นะครับ
พี่จ่าโดนเจ้าถิ่นบุกรุกที่เจ้าถิ่นโดนเข้าแล้ว ไหนครับพยานหลักฐานอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อระวังตัวด้วยนะครับผม
ครับผมได้แค่นี้นะครับผมไม่กล้าเข้าใกล้ครับ
งั้นออกมาเลยครับผมออกมาเลยครับ เอา
ไม่เปิดครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเบื้องหลังพี่ก็ได้ นี่เลยมันเล่นกับเรา เราก็จัดซะเลยเนี่ยเอ้า
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ไม่มีแล้ว จบแล้ว กว่าจะได้เรื่องก็เจ็บไป
คุ้มครับหนังเรื่องนี้
คุ้มเลย ลงทุนเลย
เดี๋ยวเพิ่งตัดกล้องนะเดี๋ยวเอาแตนมาให้กิน
เอานะครับ เราก็
มะพร้าวเผาครับ
มะพร้าวเผา เผามะพร้าวเผาต้น
เผาที่ไหนพี่จ่า
เผาที่รังแตน นี่ครับ
โอ้โหได้แล้วครับ
นี่ของแท้ครับ
สดๆร้อนๆ เมนูใหม่ครับ
นี่
โอ้โห
แล้วเรามาดูนี่กัน 1 2 3
ดีที่ไม่แพ้
4 5โดนไป5ตัว น่าจะข้างในด้วยมันปวดแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่แพ้ครับ นี่
ถ้างั้นก็
จัดเลย
จัดการมันซะจัด
จัดเลยครับ
จัด
เมนู
มันซะ
เลยครับ
ใหม่ครับเมนูใหม่ครับโอ้โห
นี่แหละเมนูเรา
หากินได้ที่ไหนครับพี่จ่าเนี่ย
หากินได้ที่สาย4ครับ
เจ
JB Record
โอ้โห
หลอยซี่ JB Record
มาครับ
อาณาจักรลอยซี่
เมนูใหม่
เอาละอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวขอคนส่งมะพร้าวผมหน่อย